คลิปนี้เป็นคลิป
โอเค
ทดสอบนะว่า
ว่ามันกิน
ปลาอะไรมันจะชอบกิน
ผักกาด
นี่คือผักกาดเดี๋ยวดู ไม่รู้จะมองเห็นไหม โอ้ย
ทุกคนมองเห็น
โอ้โหโอ้โห
ทุกคนมองเห็นไหมครับ
ปลาในไม่ใช่ครับปลาตะเพียน อ่ามีปลาตะเพียนนะที่เราเห็นเนี่ยนะ
ในนี้ก็มี
นี่
ในนี้ก็มีปลานิลนะครับ แต่แต่ปลานิลไม่ค่อยปรากฏตัวครับ เพราะว่า ในบ่อนี้ปลานิลน่ะไม่ได้มีเยอะมากหรอกครับ มันไม่ค่อยโผล่ครับ
มีแต่ปลาตะเพียน
มีแต่ปลาตะเพียนที่ที่รู้สึกไม่กลัวพ่อและเริ่มเหมือนมันเข้ามาใกล้ น่ะ
โอ้โหนี่กำลังลุมมันใหญ่เลยดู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 
นี่ หากอยากรู้ว่าไหนคือปลานิลคือ เรา เราต้องสังเกตดีๆว่า
ที่จริงเราโยนลงไปหลายหญ้านะ มีทั้ง
ใช่
ดูเราตัดหญ้าแล้วโยนลงไปแต่ที่มันชอบกินที่สุดคืออะไร
ประกาศนะครับ
ผักกาด ผมไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนโฟมมันก็กินนะครับแต่เราแต่เราไม่ให้มันเราให้มันกินผักกาด
ดูดูดู
แทน
โฟมอ่ะเราเอาไว้หลอกตอนตกปลาปลาตะเพียน นี่นี่ดู
พอ เอา
โอ้โห
อุ้ย
ตัวใหญ่โอ้โหกำลังดึงโอ้ย
แต่
โอ้โห
หาหาทุกคนว่า
ดึงแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามันชอบกินผักกาด
นี่ นี่ ทุกคนครับอันนี้ไม่เล็กนะตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เล็ก
ดูดูดู
ที่ก็ใหญ่กว่ามือทุกคน
ไหนเท่าไหร่เท่าไหร่
ใหญ่ก็ใหญ่กว่ามือคนนะครับหากเจมลองเดาดู
หมด อ่าหมดแล้วที่โยนลงไปเมื่อกี้ โอ้โห
ถือได้ว่ามัน
หมดแล้วหมดแล้ว